สวัสดีครับกับผมร้อยโทนทีธรรมคันธาอนุศาสนาจารย์กรมทหารสื่อสารที่หนึ่ง ขออนุญาตนำเสนอ สารธรรมช่วงเย็นวันศุกร์ครับ ก่อนอื่นกับผมขออนุญาตให้กำลังพลทุกท่าน ลองนึกย้อนไป ก่อนที่ท่านจะเจริญเติบใหญ่ และเดินเข้ามาในค่ายทหารในวันนี้ได้ วันที่ท่านยังเป็นเด็กตัวเล็กๆใครคือคนแรก ที่จับมือท่านเดินก้าวแรกในชีวิต ใคร ที่คอยอยู่หน้าบ้านทุกวันไม่ว่าท่านจะกลับดึกแค่ไหน ใครที่แม้จะไม่มีข้าวกิน แต่ก็ยอมอดเพื่อให้ลูกอิ่ม วันนี้ กำลังพลทุกท่านใส่คอมแบท แต่พ่อของคุณเดินเท้าเปล่าทำงานกลางแดดมานับสิบปี วันนี้กำลังพลทุกท่านใส่เครื่องแบบสง่างามแต่แม่ของคุณนุ่งผ้าถุงเก่าๆนั่งเย็บผ้าอยู่มุมบ้านอย่างเงียบงัน เงียบงันจนกำลังพลลืมไปว่า แม่ยังมีชีวิตอยู่ เงียบงันจนกำลังพลลืมไปว่าพ่อยังเหนื่อยเพื่อเราทุกวัน เคยไหมที่เราพูดจาไม่ดีกับพ่อแม่ เคยไหม ที่เราโกรธ ทะเลาะไม่ยอมคุยกับท่านเป็นวันๆ แต่ท่านไม่เคยโกรธกลับ มีแต่คอยหาข้าวหาน้ำ ถามว่า เหนื่อยไหมลูก แล้ววันนี้ท่านแก่ลงทุกวัน มือที่เคยอุ้มเรานั้น เริ่มสั่น สายตาที่เคยมองเราอย่างเปล่งประกายเริ่มพร่ามัว ไม่รู้ว่าท่านจะอยู่กับเราได้นานสักเท่าไหร่ ขอให้กำลังพลทุกท่าน ลองจินตนาการถึง เปลวเทียน ที่ลุกจากปลายไส้เทียน และจงระลึกไว้ว่า นี่คือชีวิตของพ่อแม่ของเรา ชีวิตที่เหมือนเทียน ที่ค่อยๆไหม้ไปทีละนิด เพื่อให้ลูกได้มีแสงสว่าง เพื่อให้ลูก ได้เห็นทางที่เดินเพื่อให้ลูกไม่สะดุดล้ม ในโลกที่มืดมน เทียนไม่เคยพูดว่าเจ็บ เหมือนที่พ่อแม่ไม่เคยบ่นว่าท่านเหนื่อย แม้เนื้อเทียนจะละลายทีละหยด แม้วันเวลาจะพรากความแข็งแรงของท่านไป แต่แสงแห่งความรักไม่เคยดับลง ขอให้กำลังพลทุกท่าน นึกถึงเปลวเทียนแสงเทียนไม่เคยโอ้อวดตัวเองเหมือนที่พ่อแม่ ไม่เคยเรียกร้องความกตัญญูคอยมอบความอบอุ่นให้เราตลอดเวลา แต่จงถามตัวเราเงียบๆว่า เราเคยมอบความอบอุ่นกลับคืนให้ท่านบ้างไหม จงจำไว้ว่า เทียนหมดแล้วสามารถหล่อใหม่ได้ แต่ถ้าพ่อแม่หมดลมหายใจแล้ว ไม่มีอะไรแทนได้อีกเลยครับ วันนี้ จงจุดเทียนดวงนี้ ด้วยหัวใจแล้วสัญญากับตัวเองว่า จะเป็นลูกที่ไม่ลืมแสงแห่งพระคุณ จะเป็นทหารที่มีวินัย มีศักดิ์ศรี และไม่ยอมลืมบุญคุณผู้ให้กำเนิด ลืมอะไรลืมได้ลืมไปเถิด แต่ผู้ให้กำเนิดเกินคาดหมาย ลืมบุญคุณค่าน้ำนมที่เลี้ยงกาย สุขสบายมีวันนี้เพราะมือใคร จงตอบแทนตอนที่ท่านยังอยู่ ไม่ใช่รู้ตอนพ่อแม่นอนแน่นิ่ง ถึงวิงวอนเพียงไร ไม่ไหวติงอย่าประวิงปล่อยผ่านเนิ่นนานวัน ตอนที่เราเด็กๆ พ่อแม่ซื้อเสื้อผ้าที่ดีที่สุดให้เรา ท่านใส่ชุดเก่าๆ โตขึ้น เราสรรหาเสื้อผ้าที่ดีที่สุด แต่ไม่เคยซื้อไปฝากท่าน ตอนที่เราเด็กๆ พ่อแม่พาเราไปที่ที่เราอยากไป โตขึ้น เราไปที่ที่เราอยากไป แต่ไม่เคยไปกับท่าน น่าแปลกใจที่คนส่วนใหญ่ เวลามีความสุข มักคิดถึงคนอื่น แต่เวลามีความทุกข์หรือใกล้ตายมักคิดถึงพ่อแม่ ขอฝากกำลังพลทุกท่านไว้ว่า อย่าให้พ่อแม่เป็นคนแรกที่ถูกลืม และเป็นคนสุดท้ายที่ถูกคิดถึง วันนี้ขอให้ทุกท่าน ลองหลับตาลงสักครู่ แล้วนึกถึงภาพพ่อแม่ไว้ในใจ ถ้าท่านอยู่ตรงหน้า จะพูดอะไรกับท่าน ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้ชีวิตที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ขอบคุณครับ